สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาเดินตลาดนัดที่โปรตุเกสกันนะคะ นี่ตอนนี้เราก็เพิ่งมาถึงกันนะคะทุกคนแล้วก็อย่างแรกเราก็กำลังจะไปหาของกินกันก่อนนะคะทุกคน นี่เดินเข้าไปในตลาดเลย ที่ตลาดนี้นะคะก็มีของขายหลากหลายมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของใช้นะคะ แล้วก็ของกินผักผลไม้นะคะ ที่นี่ก็ไม่มีเอ่อเนื้อสัตว์นะคะทุกคน เนื้อสัตว์จะต้องไปซื้อที่ซุปเปอร์ market นะคะ นี่บรรยากาศตลาดก็คือประมาณนี้เลยนะคะ เหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยนะคะ นี่เราเดินผ่านร้านนี้ มาดูลีลาการขายของกัน นี่ไปค่ะ ไปต่อเรากำลังจะไปซื้อของกินกันนะคะ ไปหาของกินกันนะคะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารนะคะทุกคนก็จะเห็นได้ว่าคนแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เขาก็มากินข้าวเช้ากันที่นี่เหมือนกันนะคะ เรามาประมาณเก้าโมงเช้านะทุกคน ไปเรายังต้องเดินไปต่อนะ หาไปเรื่อยๆนะคะ เราจะมีร้านประจำนะคะ แต่ว่าร้านประจำก็อาจจะย้ายที่ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ นี่ น่าจะถึงแล้ว ร้านนี้เลยนะคะทุกคนที่เราจะมากินกันนะคะทุกคน นี่เลย ถึงแล้ว เย้ มาถึงเราก็เจรจาก่อนเลยนะคะทุกคน เราก็สั่งกับข้าวก่อนเลย นี่ อันนี้นะคะ เราได้มาแล้วสิ่งนี้ก็คือกึ๋นไก่นั่นเองนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า Moelas นะคะ ก็เขาจะให้มาพร้อมกับผักดองด้วยนะคะ อันนี้เป็น อ่า เบอร์เกอร์นะคะ ก็นี่เลย อร่อยมากนะคะทุกคน รสชาติดีมากเลยนะคะ ก็กินค่ะ กินเสร็จก็ไปกันต่อค่ะทุกคน ไปตามหาร้านผ้ากันนะคะ วันนี้เราจะมาซื้อผ้ากันนะคะทุกคน เราก็เดินผ่านโซนนี้ไปเลยนะคะ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นโซนอาหารนะคะ ส่วนข้างหน้าที่เราเดินไปเนี่ยนะคะ จะเป็นโซนเครื่องใช้นะคะทุกคน ไปเราก็เดินผ่านไปนะคะ โซนนี้มีของหลากหลายมากๆเลยนะคะ มีทั้งของใช้เบ็ดเตล็ดนะคะ เป็น เอ่อ พวกของใช้ในครัว อุปกรณ์ต่างๆนะ อุปกรณ์งานบ้าน อุปกรณ์ทำความสะอาดอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ เสื้อผ้าก็มีนะ อ่า มีงานช่างก็มีอุปกรณ์ช่างนะ เนี่ยคนเขาก็มาเดินกันเช้าๆนะ พาลูกมาเดินนะคะ นี่ร้านนี้ก็คือขายกระเป๋านะคะทุกคน แล้วก็ร้านฝั่งตรงข้ามนี่ก็คือขายพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ พวกสายชาร์จ พวก เอ่อ power bank เคสโทรศัพท์อะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็ขายหลากหลายค่ะ อ่า เดินต่อไปค่ะ เรายังไม่ถึงนะคะ ร้านที่เราจะมาดูนะเดินไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เดินไปเรื่อยๆเราก็ยังไม่เจอนะคะ เพราะว่าตลาดนี้ก็คือยาวมาก ใหญ่มาก กว้างมากเลยนะคะ สังเกต อ่ะ นี่ เหมือนเราจะเจอแล้วนะคะ นี่ น่าจะใช่แล้ว ไปเลย เราจำคุณป้าได้นะคะ แล้วก็มุ่งตรงไปเลย เย้ ถึงแล้วนะคะ ร้านนี้แหละที่เราจะมาซื้อผ้ากันนะคะ นี่ แล้วก็ดูว่าเราจะเอาอันไหนนะคะ แล้วก็เจรจากับป้าเลยว่าเราจะเอาอันนี้นะคะ เท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็บอกกับป้าไปนะคะ ทุกคนเรามาดูวิธีการวัดของคุณป้านะคะ เขาไม่ได้ใช้สายวัดนะคะ เขาใช้มือนี่แหละค่ะวัด อ่า วัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆนะคะ อ่า เนี่ยเขาใช้แบบนี้วัดนะ ตอนแรกก็คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะได้ครบหรือเปล่า แต่ว่ามันก็ครบนะ นี่คุณป้าเขาขายหลายอย่างมากทุกคน เขาขายอุปกรณ์ตัดเย็บอื่นๆด้วย แล้วก็มีพวกกระดุม พวกผ้าซับใน พวก เอ่อ เทปต่างๆนะคะ อืม เยอะมากเลยนะคะซื้อเสร็จแล้วก็ต้องช่วยป้าเอาผ้าใส่ถุงด้วยนะคะ ป้าก็คือทำงานคนเดียวเลย เนี่ยค่ะทุกคน เราซื้อเยอะมากเลยนะคะ ไปต่อกันที่ร้านต่อไปนะคะ ร้านนี้เป็นร้านขายของใช้เบ็ดเตล็ดค่ะ ก็บางอย่างเนี่ยนะคะ ราคาก็จะถูกกว่าในซูเปอร์นิดหน่อยนะคะ แต่บางอย่างก็ราคาเท่ากันนะคะทุกคน ก็เราก็ได้ของมาหลายอย่างเลยนะคะ
อันนี้คอเกตทอทอปะ มันสองยูโร ใช่เพราะว่ามันจะแพงกว่าไงไวเทนิงอันเนี้ยเขาว่าอันเนี้ยน่าจะดีถ้าเฮอร์เบิลก็น่าจะดี
ส่วนร้านนี้นะคะเป็นร้านขายเครื่องหอมนะคะทุกคน ก็เขามีขายหลายอย่างมากเลย ตอนแรกเราก็งงว่าเออคุณพี่เขาขายอะไรกันแน่นะคะ เขาก็ขายชุดนักฟุตบอลแล้วก็ลูกฟุตบอลด้วยอ่ะทุกคนดูสิหลากหลายมาก ขายของใช้แล้วก็ของเล่นด้วยนะคะ ที่มองไปทางนู้นนะ เยอะมาก คือเขาขายของหลากหลายนั่นเอง แต่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นพวกเทียน พวกเครื่องหอมนะคะ
มีธูปด้วยนะน่ะ
ส่วนนี้เป็นร้านขายเครื่องมืออุปกรณ์ภายในบ้านนะคะทุกคน ซื้อของที่นี่เนี่ยต้องดูดีๆนะคะ ก็จะมีของดีแล้วก็ของไม่ดีปนกันอยู่ด้วยนะคะ บางอย่างก็เป็นของใหม่นะ บางอย่างก็เป็นของเก่านะคะทุกคน
Então,
ร้านนี้นะคะขายนาฬิกาค่ะ นาฬิกาเขา
ถูกนะเนี่ย
เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็
เท่าไหร่อ่ะ
ส่วนนาฬิกาที่กันน้ำได้นะคะ เขาก็มาโชว์ใส่น้ำกันแบบนี้เลยนะคะ
อันนี้มือหนึ่งหรือมือสอง
มีเสื้อผ้ามือสองด้วยนะคะทุกคน
ไม่ใช่จะถ่าย
ตอนนี้เราเจอของที่เราชอบแล้วนะคะ นี่ก็คือปกคอเสื้อนั่นเองนะคะ เป็นปกขนนุ่มๆนะคะ เราชอบมากๆเลยค่ะ อะไรที่เป็นขนๆนุ่มๆนะคะ ก็คือเราก็เลือกอยู่นานแล้วเหมือนกันนะคะ ก็นี่เลยอันละหนึ่งยูโรเองค่ะสรุปก็คือเราก็ได้มาหนึ่งอันถ้วนนะคะ
เอาอันนี้เลย
ไปจ่ายตังค์แล้วก็ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ
เอาโฟโต้เพจจีเวเช็คกัน